ยายบัวพันธุ์มาเจอ สิไปเอาหน่อไม้บ่ เจ้าสิไปไสนี่
เดี๋ยวสิมาเอาหน่อไม้ เห็ดยังบ่เฒ่าเด้พี่น้อง เห็ดก็เห็ดคือเก่า
ยังว่ามาพ้อเห็ดคือเก่า เฮ้ย ไผสิกินพี่น้อง
เฒ่าเลยเนาะ
<coughs> เริ่มแหล่แล้วพี่น้องเนี่ย เริ่มแหล่แล้ว เห็ดเฒ่าพี่น้องเนี่ย <laughs> ให้เพิ่นไปเอาหน่อไม้พี่น้อง ไปย่าง ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งว่า
หน่อไม้
ไปเดินทาง เดินเดินเดินไปเก็บหน่อไม้พี่น้อง ยายบัวพันธุ์เก็บหน่อไม้ มันปะไว้มันก็สิยาวพี่น้อง
หน่อไม้ก็ยาวแล้ว คราวเดียวยาวพี่น้อง
ถ้ายาว
แล้วนี่
ถ้ายาวเฮาสิเอายากเนาะพี่น้องเนาะ ไป อ้าว เก็บพี่น้อง หักหน่อไม้ โอ้โห แบบนี้คือหักยาวเร็วขนาดพี่น้องเอ้ย เป็นไงพี่น้อง เอา ถ้าเฮาบ่หักนี่มันสิขึ้นหลายเลยพี่น้องเอ้ย ถ้ามันสิขึ้นหลายแล้วปีหน้ามันสิบ่ค่อยเป็นหน่อ
คือสิบ่ได้ใส่ดอกเนาะมี
หักเอา
เคาะมดก่อนจ้า มดหลาย
โอ้ย ดังเฮ็ดแอดพี่น้อง เอาไปให้ลูกสาวเฮ็ดหน่อไม้ส้ม มื้อเช้า
โอ้ย ยาวไว้ ยาวไว้
มื้อเช้านี่ก็ว่าสิไปเก็บหน่อพุ้นพี่น้อง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อ้าว มื้อเช้าสิไปเก็บหน่อพุ้นให้พี่น้องได้เบิ่ง เพิ่นไปหักก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ทัน เอา หัก
สูงแท้อันนี้
หักเพื่อบ่ให้มันขึ้นสูงพี่น้อง เอา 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 ไป
พอเนาะ
พอ พอ เอามีดปะไว้เด้อ เดี๋ยวค่อยสิเอาไว้ตัดตัวนี้
ตัดเอาเด้อเจ้า
ไป ไป อ้าว เก็บใส่กระสอบเลย ตลาดเติบอยู่พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง มาฮอดแล้ว ได้สองกอพี่น้อง กอหนึ่งถ่ายบ่ทัน ให้พี่น้องได้เบิ่ง เพิ่นไปหักก่อน บอกบ่ทัน เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง